มุมนี้เป็นมุมที่ทุกคนจะต้องมาถ่ายรูปกัน ของเขาสวยมาก เป็นบันไดเลื่อน ซูมขึ้นไปเลย นี่เลยครับ ตอนนี้ผมขึ้นบันไดเลื่อน แล้วก็ถ่ายบันไดเลื่อน สวยงามมากครับมุมนี้ สุดบันไดเลื่อนชั้นหนึ่งแล้วครับ อันนี้ขอ ภาพ top view ช้าๆหนึ่งภาพ สวยมากๆเลย ท้องฟ้านี่สวย วันนี้ท้องฟ้าสวยเป็นพิเศษ ขอแพนกลับมานิดนะครับ รถไฟฟ้ากำลังมา นี่วิ่งมาไกลๆเลย เห็นลิบๆเลยครับ โอ้โห เคลื่อนมาช้าๆ เป็นภาพที่สวยอ้าวโอ้โหภาพนี้กำลังสวนกันเลย เป็นไปได้อย่างไรเนี่ย ตอนนี้ผมอยู่ที่ดุสิต Central Park จะลองถ่ายรูป 360 องศาดู วิวกรุงเทพมหานครวันนี้ ท้องฟ้าแจ่มใส สวยงามมากเลยครับ ข้างล่างข้างหน้าผมนี่จะเป็น สวนลุม ถนนนี่คือถนนพระราม 4กรุงเทพนี่สวยมากเลยมุมนี้ ขวามือสุดนี่ก็คือ วันแบงคอก จะซูมเข้าไปดูหน่อยวันแบงคอกเป็นยังไง นี่วันแบงคอก โอ้วันแบงคอกก็สวยงามใหญ่โตมากๆเลยครับ เดี๋ยวเราลองเดินขึ้นไปดูชั้นบนกัน ซ้ายมือนี่ก็จะเป็น ม่านน้ำตก สวยงามครับ มุมตรงนี้สวยมากเลยด้านล่าง จะเป็นน้ำ สะท้อน กับวิวตึกของ กรุงเทพมหานคร ด้านหน้าสุดก็คือ วันแบงคอก สวยงามมากๆวิวนี้อ้าวเดินไปเที่ยวกับเขา คนเยอะบรรยากาศร่มรื่น ตรงนี้ก็จะเป็น สวน คนก็จะมาถ่ายรูปกันเยอะแยะมากเลย โอ้โห บรรยากาศดี แดดไม่ร้อนด้วยแต่ฟ้าใส นี่เลยจุดที่คนมาถ่ายรูป เดี๋ยวเราจะขึ้นไปข้างบนกันว่ามันสวยขนาดไหน คนเพียบ คนเพียบ อันนี้น้ำตกครับ โอ้ยลมแรงมากเลย อากาศเย็นด้วย ส่วนชั้นล่าง มันมีค่อนข้างสลับซับซ้อนหลายพื้นที่เลย ผมว่าวันนี้ท้องฟ้าสวย ถ่ายตรงไหนก็สวยทั้งหมดเลยครับ BTS กำลังวิ่งมาเลย สวยมากครับรูปนี้ หายเข้าไปแล้ว หายเข้าไปในป่า อันนี้ผมถ่ายจาก rooftop เลยนะครับ เป็น The Glass House ตอนนี้ยังไม่ได้เปิดใช้บริการ กำลังก่อสร้างอยู่ แต่ดูแล้วหรูหราสวยงามครับ อันนี้เลย คือ The Glass House อยู่ระหว่างการก่อสร้าง
เข้าได้ไหมตรงนี้
วิวสวยจริงๆ แนะนำว่า ถ้ามีโอกาสควรจะมาเที่ยวครับ ข้างบนนี้กำลังก่อสร้างกันอยู่เลย สวยงามมากๆ ดู ร่มรื่นมากๆเลย